สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ ก็กลับมาพบกับผมอีกครั้งหนึ่งนะครับ ในคลิปนี้ผมจะมาชี้แจงเรื่องเกี่ยวกับเกมใหม่นะครับ ที่กำลังจะมาในเร็วๆนี้แล้ว น่าจะมาภายในเดือนนี้เนี่ยแหละนะครับ เท่าที่ผมทราบข่าวมานะครับ อ่ะเดี๋ยวเราเข้าไปที่ Play Store กันเลยนะครับ นี่ถ้าใครได้เข้า Play Store นะครับ ก็มันจะอยู่หน้าแรกสุดเลยนะครับของ Play Store นะครับ ก็คือให้ไปลงทะเบียนล่วงหน้าได้นะครับสำหรับเกม Super Mario Run นะครับ ชื่อเกมนะครับ นี่ครับก็สามารถไปลงทะเบียนกันได้นะครับ แต่ขอบอกนิดนึงนะครับว่าโทรศัพท์บางรุ่นเนี่ยจะยังไม่สามารถลงทะเบียนได้นะครับ มันจะขึ้นว่าอุปกรณ์ของคุณไม่รองรับการใช้งานสำหรับรุ่นนี้ แสดงว่าเครื่องของเพื่อนๆเนี่ยสเปคยังเหมือนกับว่าสเปคยังไม่แรงพอ แล้วก็สเปคเนี่ยยังไม่ถึงที่กำหนดอ่ะผมบอกใช้คำนี้แล้วกันนะครับ แต่โชคดีนะที่ผมใช้แท็บเล็ตเนี่ยเครื่องเล่นได้ไงแต่ไอเครื่องโทรศัพท์เครื่อง dtac ผมอ่ะที่ใช้อัด Cookie Run อ่ะไอโทรศัพท์เครื่องเล็กๆอ่ะนั่นแหละเล่นไม่ได้ครับ เครื่องนั้นมันก็ขึ้นข้อความอย่างที่ผมพูดเมื่อกี้ก็คือ อุปกรณ์ของคุณไม่รองรับการใช้งานสำหรับรุ่นนี้นะครับสำหรับ iOS ผมก็ไม่ทราบนะครับว่าบน iOS มันเปิดให้ลงทะเบียนด้วยหรือเปล่า แต่ถ้าสำหรับคนที่ใช้ Android เนี่ยก็ไปลงทะเบียนได้นะครับ เดี๋ยวถ้าเกมมันเปิดให้เล่นเนี่ย เดี๋ยวผมจะมาลองมา cast ดูแล้วกันเนาะว่าเกมมันสนุกหรือเปล่านะครับ เพราะว่า <coughs> เกมมาริโอเนี่ยถือว่าเป็นเกมในตำนานเลยนะ ขอบอกว่าใครไม่รู้จักนี่คือเชยมากอะเอาดินะครับ มันเป็นเกมสมัยผมเด็กๆอะนะครับ คือแบบเป็นเกมสมัยอะไรที่เพลงดนตรีมันร้องว่าเต้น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 เนี่ยโอ้โหใครไม่รู้คือแบบใครได้ยินเสียงเพลงนี้ปุ๊บเพื่อนๆต้องนึกออกเลยว่าเกมมาริโอนะครับ เกมมาริโอสมัยก่อนอ่ะมันโอ้โหผมเล่นประจำอ่ะสมัยเด็กๆอ่ะสมัยตอนนั้นผมเล่นบนเครื่องอะไรไม่รู้อ่ะจำไม่ได้อ่ะนะครับ แล้วก็มันก็กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ อันนี้เป็นภาคใหม่ล่าสุดเลยนะครับ อันนี้ค่ายผู้ผลิตนะครับ นี่ครับอ่านชื่อบริษัทนะก็คือ Nintendo นะครับ น่าจะเป็นค่ายจากญี่ปุ่นเนี่ยแหละนะครับ นี่ถ้ามาดูจากภาพตัวอย่างนะครับ นี่ครับ เท่าที่ผมสังเกตนะ น่าจะเป็นเกมแนวตั้งนะ เพราะว่าดูจากภาพประกอบแล้วเนี่ย ภาพใน Play Store เนี่ย เอาทำไมมันโหลดนานจัง เนี่ยครับ น่าจะเป็นเกมแนวตั้งนะครับ เท่าที่ผมดูเนี่ย เห็นไหม ก็ต้องมารอดูอีกทีนึงว่า เกมถ้าเกมมันเปิดให้เล่นเนี่ย มันดูสนุกหรือเปล่านะครับ ตามนี้เนาะ อ่ะ วันนี้ผมคงมีเรื่องพูดไว้เท่านี้แหละ มาพูดให้เพื่อนๆฟังเฉยๆแล้วกันเนาะ เพราะฉะนั้นใครที่สนใจเล่นเนี่ยไปลงทะเบียนได้นะครับ แต่ถ้าเครื่องของเพื่อนๆเล่นไม่ได้ก็คือเล่นไม่ได้ครับ เพื่อนๆก็ต้องไปหาโทรศัพท์ที่มันเล่นได้อะนะครับ คือสเปคอาจจะต้องสูงนิดนึง แล้วก็เวอร์ชัน Android อาจจะต้องสูงๆนิดนึงนะครับ ตามนี้นะครับ อ่ะ ไว้เท่านี้กันนะครับ เอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ